สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็ มานำเสนอนะครับในส่วนของ เลขชนนะครับเลขชนตัวเดียวนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับก็คืองวดประจำวันที่1กันยานะครับแอดมินก็ได้ทำสูตรนี้ไปนะครับซึ่ง สูตรนี้นะครับ ชนกันนะครับหาเลขชนกันก็คือเลข9เห็นไหมครับ เลข9 2สูตรนี้ชนกันนะครับเพราะฉะนั้น ผลรางวัลนะครับงวดที่ผ่านมากองสลากก็ประกาศเลขก็คือเลข2ตัวท้ายรางวัลนะครับก็คือเลข7 9 3ตัวบนนะครับ3ตัวบน ออกที่เลข4 7 5แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เลข9ที่เราเก็งไว้นะครับก็คือตัวนี้เลขที่เราชนไว้ มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับของ2ตัวล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถูกต้องนะครับก็ถูกต้องเพราะฉะนั้น เลขชนแล้วต้องมานะครับเลขชนแล้วต้องมาในงวดที่จะถึงก็คืองวดประจำวันที่16กันยายนพ.ศ. 2564 จะได้เลขอะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็มาคำนวณพร้อมกันแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมกันนะครับว่าเลขตัวที่ชนนั้นนะครับจะมาในตำแหน่งของหลัก10หน่วยล่างหรือไม่หรือจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ในสูตรนี้นะครับสถิติที่ผ่านมานะครับแอดมินก็ ทำเสนอสื่อไปแล้วนะครับ ก็ถือว่า เดินดีนะครับเดินดีแล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับจับต้องได้เพราะฉะนั้นเลขที่มันน้อยตัวนะครับ เลขที่มันน้อยตัวเราสามารถที่จะ ใช้นะครับเป็นข้อมูลเพื่อประหยัดงบประมาณนั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะไปหาอีกตัวหนึ่งมาใส่แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า นะครับ ทั้ง2สูตรนี้นะครับอันนี้จะเป็นสูตรที่1อันนี้จะเป็นสูตรที่2นะครับได้เลขอะไรนะครับในงวดประจำวันที่16ที่จะถึงนะครับเดี๋ยวเราไปทำนะครับพร้อมๆกันครับ สูตรก็มีอยู่ว่านะครับเราจะใช้หลักแสนนะครับแสนในที่นี้ของเราก็คือเลข1นะครับ นำเลข1นั้นคูณ4คงที่นะครับ1คูณ4นะครับเท่ากับเลข4เป็นตำแหน่งแรกนะครับ เราจะมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็บวกด้วย หลักหมื่นนะครับหมื่นในที่นี้ ก็คือเลข1เหมือนกันนะครับคูณ2คงที่1คูณ2เท่ากับเลข2นะครับ <coughs> ขอไปนะครับ บวกด้วย10ที่1 10ที่1ก็คือเลข7นะครับ <coughs> บวกด้วยหน่วยที่1ก็คือเลข5นะครับ <coughs> บวกด้วยนะครับ10ครั้งที่2 10ครั้งที่2ก็คือเลข0นะครับตัวนี้ บวกด้วย หน่วยครั้งที่3คูณ2นะครับหน่วยครั้งที่3ก็คือเลข8นะครับคูณ2คงที่8 2 16เอาแต่หน่วยก็คือเลข6นะครับ บวกด้วย ร้อยครั้งที่4นะครับร้อยครั้งที่4ก็คือเลข1นะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกก็อย่าลืมบวก9คงที่แบบนี้นะครับ เราจะได้นะครับ4บวก2เป็น6 6บวก7เท่ากับ13เอาแต่หน่วยก็คือเลข3 3บวก5เป็น8 8บวก0เท่ากับเลข8นะครับ8บวก6เท่ากับ14เอาแต่หน่วยคือเลข4 4บวก1นะครับเป็น5 5บวก9นะครับก็เท่ากับ14เอาแต่หน่วยก็คือเลข4นะครับเป็นตัวแรก นะครับ บวก1คงที่ไปนะครับเป็น5ตัวที่2นะครับแล้วก็บวก7คงที่นะครับเป็น12เอาแต่หน่วยก็คือเลข2นะครับเราจะได้เด่นนะครับ ในสูตรแรกก็คือ4 5 2นั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับในส่วนของสูตรที่2นะครับสูตรที่2ก็ง่ายๆนะครับก็คือเราใช้เพียงแค่ หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างในที่นี้ของเราก็คือเลข9ตัวนี้นะครับ นำเลข9มาวาง แล้วก็บวก6คงที่ ง่ายๆนะครับ9บวก6เท่ากับ15เอาแต่หน่วยก็คือเลข5ตัวแรก บวก5คงที่นะครับเป็น10เอาแต่หน่วยคือเลข0บวก1คงที่นะครับก็เป็นเลข1นะครับเพราะฉะนั้นในสูตรที่2เราจะได้501นั่นเองนะครับ สรุปก็คือในส่วนนี้นะครับ ทีนี้เรามาเช็คกันดูนะครับในสูตรที่1นะครับ เราได้4 5 2นะครับ ในสูตรที่2เราได้501ท่านสมาชิกจะเห็นว่าตัวที่ชนกันก็คือเลข5นะครับ ตัวนี้ทั้ง2สูตรชนกันที่เลข5และส่วนมากจะมาที่หลักหน่วยล่างนะครับ แอดมินจะเขียนตรงนี้นะครับว่า สูตรชนแล้วต้องมาล่างนะครับบางครั้งอาจจะมาบนนะครับชอบมาที่หลักหน่วยนะครับ ของเราได้เลข5นะครับ5จะมาในตำแหน่งของหลัก10หน่วยล่างหรือไม่นะครับในงวดประจำวันที่16 กันยายน พ.ศ. 2564 นะครับทางนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับ ถ้า 5 มาจริงๆนะครับก็มีโอกาสที่จะถูกนะครับ สรุปนะครับก็คือ ทั้งสูตรที่1และก็สูตรที่2นะครับชนกันที่เลข5นะครับ ก็ใช้ดุลพินิจในการตัดสินใจนะครับ5จะเป็นตัวเด่นนะครับสำหรับ2ตัวล่างนะครับในงวดประจำวันที่16 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มีข้อมูลนะครับสำหรับล่างนะครับในสูตรนี้ถือว่าเดินดีเป็นสูตรเก่าที่เดินดีนะครับแอดมินก็ นำเสนอมาแล้วนะครับประมาณ4ครั้งนะครับ4งวด นะครับ4งวดให้หลังเพราะฉะนั้นนะครับ ท่านสมาชิกนะครับดับหรือไม่ดับไม่มีใครทราบนะครับเพราะในงวดที่ผ่านมานะครับเราไปเก็งเลขดับกันมากเกินไปนะครับ เลขบนนะครับทั้ง7ทั้ง5เป็นเลขดับนะครับ มาทั้งคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าตัดโอกาสตัวเองนะครับเพราะ ไม่มีใครทราบว่าเลขรัฐบาลจะออกอะไรเพราะฉะนั้นเลข5จึงเป็นเลขเด่นล่างในงวดนี้นะครับ แอดมินก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเลข5 5อะไรนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับซึ่งจะเป็นชุดสรุปของ2ตัวล่างเลยนะครับเพื่อประหยัด เวลานะครับแอดมินรวบรวมและสรุปมาให้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ